สบายดีพี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนมื้อนี้มาพบมาพ้อกับซ่องบ่าวโมเส้นข้าวเส้นเคยพี่น้องมันก็ได้มาเกี่ยวข้าว รับจ้าง เงินเบิดพี่น้องเอ้ย ซื้อเบิดเงินซื้อบัตรแล้วก็เลยมาเกี่ยวข้าวรับจ้างซอยป้าเพิ่นแม่ใหญ่ของ ไดมอนด์ มาเกี่ยวข้าวซอยเพิ่น รับจ้างมื้อนี้หัวหน้าเพิ่น สุกเหลืองเต็มเลยพี่น้องเอ้ย สุกเหลืองเต็มทุ่งเลยข้าวเพิ่นก็ก้อยไปแล้วพู้ ท้องฟ้าก็มืดมาอีกแล้วตาฝนสิตก ช่วงตาฝนสิตกพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าว เก้าคนพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
นี่น้องไข่ดาว วันนี้เพิ่นมาเกี่ยวข้าว
โอ้ยมาเกี่ยวข้าวซอยผู้ใหญ่ซอยมานี่
อันนี้เป็นเฒ่าเฒ่าแม่เพิ่น เกี่ยวข้าว
สบายดีพี่น้องมาเกี่ยวข่าวซอยป้า สาวเต้มหันได้เกี่ยว
มื้ออื่นมื้ออื่นแล้วเขาเจ้าของก็
ข้างนอกก็ว่าสิไปมื้ออื่น
เออ เก้าคน สิบคน มาเกี่ยวข้าว รับจ้างมื้อนี้ก็
เอาสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมาให้กับยายอยู่นี่ได้ความภาคหวยมาทั้งพี่วันนี้ได้มาซอย่ป้าลุงทั้งพี่เนาะ
มาเกี่ยวข้าวรับจ้างป้าพี่น้องเอ้ย นี่ แม น แม่น
โดย กับขอให้ขอบพระคุณหลายๆเนาะพี่น้องที่ว่าเบิ่งแยงในการครอบครัวและเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่น
ขออวยพรให้พี่น้องให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงสาธุ
สาธุ
ร่ำรวยร่ำรวย
เออ เพิ่นมาเกี่ยวข้าวรับจ้างป้ามื้อนี้ก็
เออบ่สบายดีปานใดพี่น้องเอ้ยหาเจ็บแอวจังหน่อย
นี่ บ่เจ็บแอวโอ้ เจ็บแอวอีหลี
อ๋อพอมันเข้ามันต่ำนี่ละ
ข้าวต่ำเนาะข้าวมันก็ลงเบิดแหละพู้
อืม
ปาโต เจ็บแอ
แนว
ว
แนวเสียแล้ว
แอวเสียบ่
ใช่ดอกผู้แอลที่สถานเนี่ยสิบ่เจ็บปานใดดอกเนาะ
เออ
ผู้แอลที่สถานเนี่ยสิบ่เจ็บปานใด เต็มที่แต่พวกแอลยาวแล้วเนาะบ่าว
เออ
โอ้ย
ว่าก็มันสั้นแบบพอดีบ้านเออ
เออ หมอน่ะหมอที่ขับลงมาสิบ่จักอันรถนะ
ใช่
ป๊อบอาย
ประมาณ
อ่า
รถไทยบ่ครับนะ
เออขับรถไทยลงมา
โอ้มันไหวบ่ได้ได้อีกแล้ว
เอามาลงมาพี่ได้น่ะนะ
มันบ่ถอยหลังมาล่ะ
เอาเอาลงมายัง
ไอ้ยักษ์
หลานกูนี่
มา
โอ้มือเราจริงว่ามาว่าโจทย์อยู่คือไกลอยู่
ขี่รถมาคุยใจเนาะ ไปทางนั้นลงชิโน่คุณว่า ได้ย่างลาดกันเด้อว่ะ
โอ้ย หลานเอ้ยเจ้าตา จอดอยู่หันบอกมันจอดหันหางหอนมันจอดหันแล้ว
จอดแล้วมีทางเก่าแล้ว สิว่า
ถอยหลังออกไป
สิขวัดอยู่แล้วไปหน้านี่รถผมมีห้อยซ้ำ ก็ไปใช้กิ้งเล็กบ่ได้ดอกคนเขาเอ้ยนะ
กินเวทหลุดเขาเนี่ยแหละคุณก็ได้
อืมโอ้นะ
หน้าเบิดเนาะขึ้นบ่ได้เนาะ
แม่นค่อยทำบ่มีเด้ ครับ
ไปติดที่เหนียวๆนี่ก็
เออยุ่งแล้วมืดครึ้มพี่น้องเอ้ย
ไปโรงเรียน
อากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้ก็
ถามครับปี
อากาศมืด ครึ้ม
ว่าเขาหลับปากข้างนั้นบ่
แดดน้อยหนึ่งบ่แดดได้ แดดน้อยหนึ่ง อืม หมอเราขับรถไทยนะว่าหน่วยปลาป้าม หน่วยปลาป้ามขับรถไทยนะว่าพี่น้องเอ้ย มีทาง
โอ้ยมาถาลงมายังมันจอดก่อน
จอดได้แล้ว
บ่แล้วมันก็ฮอดจะหันแล้วนี่มันก็ฆ่าเขาเขา
ไปดอกมันมีออกจะออกเจอ ผมไปโลด
มันบ่ได้ยินซับค่ะ อีแม่มันนี่ อย่าถ้าดอกหลายคนนี่มันฆ่ากระตุก
ข้างอยู่
อืม
นะ
มันฆ่ากี่ต้มนะ
เออข้าขี้ต้มเหรอแล้ว
โอ้ใส่ตีนเล็ก
เขาก็งามขนาดพี่น้องเอ้ย
จอดมาแล้ว
อันเห็นบ่อัน รถบัวคันนั่น
จอดมาแล้ว
บ่ได้ใส่ติ บ่ได้ใส่ตีนเล็กก็เอาลงไปบ่ได้เอาแต่หลุดบ่แซงเต
แม่นแล้ว
ขับเลินมาลม
อ่า เดี๋ยวเขารับจ้าง
มันนี่หน้าพญายบ้านจ้างพี่น้องเอ้ยอับมีแต่เมียดอก พยาบ้านเอาหลาน
พยาบาลเลี้ยงหลานบ่
ไปบ้านเอาหลาน หน้าผู้ใหญ่บ้าน
หน้าพญายบ้านพี่น้องเอ้ย สองเข่าก็เห็นหน้าแล้วพญายบ้านนั่น
เห็นแต่เมืองไทยบ่
เออ
ไปเห็นแต่เมืองไทยสิเผาเห็ดหน้าสองพวกเมียเขามาขอตัวเองเนี่ยลูก
สองสองเข่าเห็นหน้ากันมีร้านพ่อมอีก
พ่อแม่เพิ่น
อืม
เป็นยังดอก ไปน้องลูกหลานยังอยู่
บ้านน่ะกูว่าปีสิมากูบ่อยากไปใช้กูสิเฮ็ดมันสิเฮ็ดได้บ่
ต่อกัน
เบิ่งเอวนี่ ดำเนี่ยมันดำบ่ได้เลยแหละแอวนี่
หวานเอา
หวานเลย
ทำบ่ได้ก็หวาน
ขอตัวเอง
แล้วฮะให้ที่สองแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปเลยนะ
บาโมหักยังบ่ได้ลงอยู่
ไป เป็นข้าวไป
ถ้าลงให้ที่สาม
เมา ในจำ จังว่า เล่าแล้วว่าอีก
หาดับยังมัน
ที่ที่หวยที่เต้นั่นที่มันร้ายสำไร
วันงอซอได้ลูก
โอ้ยดำหน้าหยัดแต่เอือเตี้ยลง
งอซอ
เกี่ยวกับ อย่างหน้า ได้กับย่าน จับเขาเขาบอกปากบอกประดวง
เจ้าบ่ย่านเนาะ
เออประดวงจับเจ้าอย่าปากเลย เป็นยังไงบอกบอกเขาสิบอกเกี่ยวนะเจ้าเจ้าสิได้เกี่ยวผู้เดียว
อืม
บอกเคยอยู่บัดขึ้นมาเนี่ยจับบ่เฮ้ยบ่ บ่มีปิงมีเปิงดอกตัวเองว่ะ
ผมก็เลือกปิงจับ
จะได้ซื่ออยู่
เกี่ยวข้าวข้าวของแต่กี่พอพี่น้องเอ้ย
มาแล้วคืนมาเลย เลือดย่อย เขาว่าโอ้ยเขาว่า
เกี่ยวข้าว
ตั้งฟูด
มีหาคนเลยเขาว่า
อืม
มันบ่จับดอกว่ะ เธออยู่เด้อป่าเอ้ยว่าเจ้าอย่าปากเด้อว่าคันปิงจับเจ้าเธออยู่ว่าเจ้าเธออยู่เจ้าเขาบ่เกี่ยว
อืม
หน้าได้ไห้บักใหญ่เนาะ
อืม
เจ้าที่บ่มีแต่สองคนบ่ย่านปิง
อืม
เขาสิบ่เกี่ยวนี่เจ้าว่ะ เธออยู่ จับก็มันจับโลดมากินก็มันกินโลดเธออยู่
อืม
เขาป่าเหละเขาป่าเหมือนอยู่แล้วปลายปีน่ะ หลายคนเขาป่าบาง
มาไปดำหน้าไปดำหน้าเอ้ยหลังและปีนี่เนาะ
อืม มีบ่ปิงนาอีกบ่
โอ้ ย
เออ
มันก็จับจับผู้ขานี่แหละก็ผู้
โอ้ยมันเห็ดคอยแล้ว
เออ
ขาก็เอาร้อยออกแล้วก็ได้เนาะ
เออ
ยิบยามทุกคนบ่ดำซอยอยู่แล้วว่ะ
แม่นเลยนะ ผู้ย่านกับย่านนาลีใด
เอาไปมาหลดหน้าบักใหญ่ให้ผู้ขาดำผู้เดียวโอ้ยจนว่าบ่ายโมงยังบ่แล้วแต่ตักไปตักไป
ว่าบ่จำเจอใจเอื้อยน่ะใส่ส่งก็อยู่ตรงได้ให้กระจายอ่ะ
เออ
ข้างนี้นิดจกลงไป
งามงาม
ไปเถอะเพื่ออยู่ไงน้องคือแม่บอกไปว่า
<laughs>
ปั๊บคือเช้าหน้าเพื่อน
โอ้ย
คนจังมาแหลนยังข่อยเอาออกกับบ่ท่านด้วยโอ้ยเจ้าน้ำห้าบ่ท่านเขาแล่น
เออ
มันจะแรงก็แรงคูไก่ก็บ่ออกปีนบ้าเนี่ยก็เงี้ยวแต่แท้
แล้วปีหมดนี้ยังคือช่างนี่
เหนียวเหรอ
บักออกแล้วฮะเบิดบ่แล้วแล้วเฉพาะมันหมัน
อ้าว
เพราะมันบ่ได้กินจักเถื่อ
อืม
ไปดำหน้าบ้านหัวลิงแห่งขาดเขา
มันบ่มีงัวมีกล้วยกินเฮ้ยมันหลอกเหนียว
บ่มีกล้วยเอามาจับกูนั่นบอกวางดึงออกแล้วขาดครึ่งยังบ่ออกปากนะ
อืม อืม
มันหิวนะ
ตายตายนั่นน่ะเฮ้ย
ไปดำหน้ายังก็บ้านยังก็หัวลิงบ้านยังก็เฮ้ย
ตัวปิ้งข้าวเบ้านะ
บ้านยังลิงลิงนี่แหละหัวลิงบอกว่า
ว่า บ้านแกงลิง
ว่าเออบ้านแกงลิงนะประเทศไทยอยู่พุ่น
อืม
เขาปุ่นพุ่น
เราแต่ข้าไปดำนารับจ้างประเทศไทยปากคลองพี่น้องเอ้ย
ทำนารับจ้างทำถูกข้าวยากพี่น้องเอ้ยเจ้าบ่มีโควิด
ถามเพิ่นมาหวานให้อันเพิ่นนั้นว่าสิบ่ได้เกี่ยวเพิ่นน่ะเฮ็ดงาน
มีโควิดเข้ามาเลย ทางไทยก็บ่ได้ไปดำบ่ได้ไปเกี่ยวเขา
เราไปเกี่ยวเขาแต่ถ้ามีโควิดพี่น้องเอ้ย
จะถึงที่เนาะหน้าดำไปแล้ว
เกี่ยวเขาไปเลยกูขบุ่นไปเลย
ไหน
เดี๋ยวนี้มีโควิดหน้าก็บ่ได้ไปดำเขาก็บ่ได้ไปเกี่ยวเอาเงินเขาเจ้า
บ่ไหวแล้วเขาก็ มันเหนื่อยเขาก็ยาแล้วไม่ได้โตว่ะ ลูกเพิ่นแห้งหายลูกเจ้าจะเป็นโรคมันเห็นยังเด้จะได้เกี่ยว ได้เป็นกินตี
อืม
แม่ได้แม่ตาเสียบ่
ไปแล้วนะ
ยังงามทำอยู่แล้ว
นี่ เราซาเอาเปิ่นเกี่ยวคนเดียวพี่น้องเอ้ย
เขาเขาก็ดำกินดำปลาคือกันแหละ
ได้เด้อประมาณ
เกี่ยวก็ผักพืชอยู่วะ
ร้อยอยู่จักเลยนะ
ประมาณร้อย
ที่แปดเก้าสิบประมาณร้อยอยู่แล้วอะ
ไหนยังลูก
เขาเขาป่าเลยเขาลอยมันนะ
น่าจะ
ร้อยยัง
เขาสอบ
อุ๊ยยาย
ว่าจะ
เตือนยังได้ช่องเขาได้ผงเอา
อ๋อแล้วใส่ข้าวเจ้าเจ้า ข้าวเจ้าเขาบ่มีนะเขาบ่ได้ใส่ข้าวเจ้า
ประมาณอยู่ห้อยอยู่แล้วเจ็ดแปดสิบ
บ่ฮอดเทื่อดอก
แปดสิบเก้าสิบพอว่ะ
สิบ สิบสอบเท่านั้นแหละ
ผัวไปขาย
ตรงหน้าเห็นตาเดียว
ประมาณแปดเก้าสิบพูดเลย
ไปไปเตือนบ่
มันมันสีเต็มแน่นนึกกูให้ไปแล้วเนาะ
ไปแล้วนั่นน่ะแล้วได้พวนพ่อข้าเฮ้ย
เออ
มันงามนึกกูให้
คัน
แต่พ่อ
ดอก
คือปีอันนั้นนะ
พ่อข้าก็ได้ให้เรียกผู้เดียว
คือปีนั้นนั่นแม่นอะไรปีนั้นดำใส่แม่ลงแล้วดำไว้ดำแล้วก็พ้นทื่นมาใส่จูบน้ำดำน่ะ
อืม อืม
เขานี่จะมาอดโอ้อยู่บ่เคยได้สามโตนก็ยังได้ยังวะ
เออ
ปีน่ะ
เดี๋ยวไปฆ่าไปขายเฮ้ย
นั่นแหละโอ้ย
ปีลูกเคยกับลูกสาวมาเห็ดนะ
อีกว่ามาเห็ดหน้าเลยได้เผาอาทิตย์มาเห็น
เฮาดำใส่ปากกาปลูกเอาว่าพงแบบมาโหย
โอ้ยมาเห็ดกับมันขาดหน้ากับบ่เป็นหรอกลูกเคยคู่คนบ้านนอกอยู่หักขาดหน้ากับบ่เป็นลูกพอเฒ่าเว้าบ่เห็นบ่ บ่เฒ่าฮอดบักโม่ บ่เฒ่าฮอดบักโม่นะให้ในแต่บ่ปากบ่ติงหัวอยู่ยุ่มยุ่มพอเฒ่าเว้า
ผมเป็นผมเป็นน้องหลับ
อืม ขาดหน้าบ่จักต่ำจักสูงว่าซั่นโอ้ยว่าซั่น ลูกเคยบ่คือลูกชายสิได้เตือนเอ้ยเว้านะ บ่คือบ่คือบ่คักคือลูกเฮาบ่ว่า
หม้อนี่สมมาปลาควรและปลาลุง
เว้าแล้วเว้าหัวโป้แล้วพ่อแม่นะ
บ่าวโมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพบกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีสบาย
ว่าลูกชายเล่าเลยได้ใจหมดทุกคน
ไปดีพี่น้อง
ดี
อันนี้บ่ได้ลูก